สวัสดีครับ ผมยานะครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ แซท อี วี Station สาขารังสิตปทุมธานีนะฮะ วันนี้มีลูกค้าถามมาเยอะเลยว่า เอ๊ะ เราซื้อรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกไปแล้วเนี่ย เราได้แบตเตอรี่แบบลิเธียมเนี่ย วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่แบบลิเธียมเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ โดยพื้นฐานของแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ก็คือในการถนอมรักษาเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับการใช้โทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ ก็คืออย่าปล่อยให้แบตเตอรี่เนี่ยนะครับหมด นะ แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยก็คือควรปล่อยให้แบตเย็นตัวสักประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะฮะ เพื่อลดค่าความเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยให้แบตเตอรี่หมดเนี่ยนะครับ จะทำให้ค่าความเสื่อมแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มีความเสื่อมเร็วยิ่งขึ้น โดยทั่วไปเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็มีอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี นะ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ไซเคิล เอา สามร้อยหกสิบห้า วันหารนะครับ ก็ผมว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ด ปีแน่นอนนะ แต่ว่าอายุการใช้งานจะนานไม่นานนะอยู่ที่เราดูแลรักษา ซึ่งเราจะให้ตัวชาร์จเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวชาร์จขนาด หกสิบ โวลต์ ห้า แอมป์ ตัวชาร์จตัวนี้นะครับ เน้นนะครับ ต้องเป็นที่ชาร์จสำหรับลิเธียมเท่านั้น ถ้าท่านไปซื้อที่ชาร์จ ที่ใช้กับแบตตะกั่วนะ จะบอกเลยว่าจะทำให้ บี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับ อาจจะเสียนะครับ เพราะว่าที่ชาร์จแบบลิเธียมนะครับ จะมีไฟออกอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม โวลต์นะครับ ก็เป็น เอ่อ ขนาด ห้า แอมป์ นะ แต่ถ้าที่ชาร์จแบบตะกั่วเนี่ย ไฟอาจจะออกมากกว่านี้นะครับ อาจจะทำให้ตัว บี เอ็ม เอส ของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเสียได้นะ วิธีการใช้ง่ายๆนะครับ ก็คือเบื้องต้นให้ลูกค้าทำการเสียบ นะครับ การชาร์จเนี่ยที่ตัวรถให้เรียบร้อย เมื่อเสียบแล้วนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กไฟ นะฮะ เมื่อทำการเสียบปลั๊กไฟเนี่ย ไฟสถานะตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดง นะฮะ ซึ่งแสดงว่าตอนนี้ เอ่อแบตเตอรี่เนี่ยทำกำลังทำการชาร์จอยู่นะครับ นะ ไฟสถานะเนี่ยขึ้นสีแดงแสดงว่าแบตเตอรี่กำลังทำการชาร์จอยู่ เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับ สถานะตรงนี้จะเป็นไฟสีเขียว ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะตัดไฟนะครับ ก็ไฟอาจจะไม่โชว์ นะครับ เมื่อตัดแล้วเวลาท่านถอดปลั๊กออกนะครับ ให้ย้อนกลับนะ ก็คือดึงปลั๊กไฟ เอ ซี ตรงนี้ออกนะครับ เมื่อดึงออกแล้วถึงมาดึงปลั๊กตัวนี้นะครับ กันไฟกระชากเนาะ จะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ท่านเนี่ยยืนยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือในเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ โดยมาตรฐานของสามล้อไฟฟ้าของ แซท อี วี นะครับ เราก็จะให้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์เป็นพื้นฐานนะฮะถ้าลูกค้าต้องการราคาที่ถูกลงลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบตตะกั่วได้นะครับ ก็ราคาก็จะย่อมเยาลงนะแต่ว่าเราแนะนำเลยนะครับว่าวันนี้รถสามล้อเราเนี่ยคุณภาพดีนะโครงสร้างแข็งแรง ถ้าท่านใช้กับแบตเตอรี่ที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ท่านจะสามารถใช้รถคันนี้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเก็บแบตเตอรี่นะครับ ไว้ที่ ตรงนี้นะครับก็คือใต้กระบะเนอะแต่แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยเวลาผมเข้า service เนี่ยมันจะมีน้ำ นะครับ ที่แฉะอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะติดตั้งตัวแบตเตอรี่นะครับ ไว้ที่ใต้เบาะอ่าลองมาดูครับ มาติดตั้งแบตเตอรี่ไว้ที่ใต้เบาะนี้นะครับ ซึ่งโอกาสที่น้ำจะเข้าเนี่ยถือว่าน้อยมากแล้วเราก็จะไม่ได้ยึดอะไรนะครับ ก็จะใช้โฟม bubble นะครับ เพื่อห่อเพื่อกันกระแทกไว้แล้ว ตัวแบตเตอรี่นะครับที่เราจ่ายให้นะครับ หลังๆนี้เราจะใช้เป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่ง Smart นี่คืออะไรก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อดูสถานะของการใช้แบตเตอรี่แบบเรียลไทม์ได้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เช็คสถานะแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือยังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสถานะของตัวบลูทูธเนี่ยจะจะ แม่นกว่าหน้าจอนะครับ ลูกค้าบางคนดูหน้าจอเนี่ยแบตยังไม่ลดเลยแต่ดับนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับใช้เป็นแบบ smart บลูทูธ นะฮะซึ่งวันนี้ smart บลูทูธเนี่ยเราก็เอ่อจะใช้ตัว เจ เค บี เอ็ม เอส นะฮะลูกค้าสามารถโหลดแอป แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ดูสถานะของแบตเตอรี่ได้นะก็ถ้าตัวนี้เนี่ยเออเราก็จะเป็นการเป็นปุ่มเปิดปิดของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็กดค้างไว้ประมาณสัก สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยนะ เห็นไหมครับว่าไฟก็จะดับ นะ ถ้าเราต้องการเปิดแบตเตอรี่ก็เพียงแต่กดปุ่มครั้งหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็ไฟติดก็สามารถใช้งานได้ โอเคสำหรับวันนี้เรื่องของการดูแลรักษาแบตเตอรี่ก็มีข้อแนะนำประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ